ท่านครับ ลุ้นก้าวไกลชี้มูลเศรษฐาปล่อยทักษิณจริงหรือครับอาจารย์ท่านอดิศรครับ
ก็เห็นแต่เป็นข่าวนะครับ ก็เป็นคล้ายๆวลีที่มันคล้องจองกัน ซึ่งความเป็นจริงก็กำหนดนัดก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาในแต่ละเรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องธรรมธรรมดาของการเมืองมี แบบคลื่นในทะเลครับมี คลื่นเล็กคลื่นใหญ่บ้าง ตามช่วงเวลาตามลม
อืม
ผมผมถือเป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยครับ
อืมแล้วการยุบพรรคนี่ก็หลายพรรคการเมืองเขาก็ต่อต้านอยู่นะครับแต่ด้านอดิศรมองว่าเรื่องนี้จะทำให้ทิศทางการเมืองเป็นอย่างไรครับเพราะว่าพรรครัฐบาลก็จ้องจะงาบงูสีส้มอยู่ครับ
คือ ผมอภิปรายในสภา ได้แสดงจุดยืนไปแล้วนะครับว่าการยุบพรรคเนี่ย
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เป็นระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ควรเกิดขึ้น
ครับ
อย่างแน่นอน นะครับพวกผมได้มีประสบการณ์ ตั้งแต่เป็นกรรมการบริหารพรรค ไทยรักไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน ถูกกฎหมายย้อนหลัง
ครับ อืม
โดยการรัฐประหารคมช.ยุบพรรคไทยรักไทยอ้างว่า ไปจ้างพรรคเล็กลงซึ่งต่อมาศาลฎีกาได้ตัดสินว่าไม่มีการจ้างไม่มีมูล
ค่ะ
ก็ถูกตัดสินไปกฎหมายย้อนหลังนะครับพวกผมเนี่ย
ครับ
ก็ถูกตัดสินไปสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคอื่นใดทั้งสิ้น ส่วนผลการเลือกตั้งครั้งต่อไปอยู่กับ การทำงานของแต่ละพรรคว่าที่จะประชาชนจะตัดสินใจยังไงต่อไปครับ ผมไม่เห็นด้วยในการยุบพรรคนะครับ
ครับ อืมแล้วถ้าเกิดว่าคิดในทางร้ายถ้าเกิดพรรคก้าวไกลไปต่อไม่ได้ที่ว่าจะเหมาจะจ้องจะงาบกันงูเห่าสีส้มนี่ครับจะพลิกการเมืองเป็นอย่างไรบ้างไหมครับท่านอดิศรครับ
ผมว่าอย่าอย่าไปทำให้การเมืองมันช้ำมากกว่านี้เลยครับ
ค่ะ
อืม
เอาเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีกว่าเพราะว่า
ครับ
พรรคการเมืองทุกคนนักการเมืองทุกคนก็คงต้องมีจุดยืนจุดตั้งของตนเองนะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความลับแล้ว
อืม
ถ้าตัดสินใจผิดพลาดนะครับ ไม่มีถนนจะเดินเลยนะครับในทางการเมือง
อื
ที่จะไปเป็นงูเห่างูจงอางอะไรต่างๆเนี่ย
ม อืม
ก็เป็นจินตนาการของนักข่าวบ้าง
ครับ
เป็นการต่อเรื่องต่อราวไปซึ่งเรื่องยังไม่เกิดขึ้น ผมเชื่อมั่นว่าทางพรรคก้าวไกลเขามีเป็นพรรคที่ชูเรื่องอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีจุดยืนที่มั่นคงมาโดยตลอด
ครับ
เรื่องเหล่านี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ในปัจจุบัน เพราะว่าคะแนนของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลในปัจจุบันชัดเจนแล้วครับไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ทำงานได้ไปถึงสี่ปีเลยครับ
อื
ความเห็นของผมนะครับ
มครับ
ค่ะ
แล้วโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะได้อยู่ต่อนี่มีมากน้อยขนาดไหนครับ
ผมเองไม่อยากให้ยุบนะครับ
ครับ
ไม่อยากให้ยุบแต่ว่าลักษณะ ที่เกิดขึ้นในการเมืองของประเทศไทยยี่สิบ ปีมาเนี่ย มันมีรอดอยู่เพียงไม่กี่พรรคนะครับ
อืม
สถานการณ์ ของบ้านเมืองตามกติกา ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันตามกฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
เป็นกติกาที่ที่เขียนไว้แล้วนะครับที่เขียนไว้แล้ว คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะผูกพันกับทุกองค์กรที่เกิดขึ้น นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่
ค่ะ
เป็นน่าเป็นห่วงอยู่
แต่ถ้า
อืม
ผมก็แสดงแสดงแสดงความเป็นห่วงอย่างยิ่งครับให้กำลังใจ
อืม
ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามองไปไปในทางทิศทางที่อาจจะเกิดแบบอ่ะในกรณีที่เกิดการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องของนโยบายของพรรคเพื่อไทยมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสส ที่อาจจะแตกรังแล้วอาจจะต้องย้ายไปอยู่พรรคโน้นพรรคนี้
ผมผมไม่อยากคิดถึงจุดนี้
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเราก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมีเกียรติทุกคน
ค่ะ
ครับ
มันไม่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 ควรไปก้าวล่วง
อืม
อืม
นะฮะ ผมคิดว่าสสทุกคนมีเกียรติ นะก็ก็ก็คงไม่
อืม
ผมผมไม่ออกความเห็นดีกว่าคงเป็นไม่ไม่อยากให้มีงูเห่าเกิดขึ้นครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
เพราะเรื่องประชาธิปไตยมันมันเป็นเรื่องที่ต้องทุกคนทุกฝ่ายต้องต้องร่วมกันสร้างสรรค์กันขึ้นมา
อืม
อืมครับ
นะฮะ
เอ๊ะ ไหน ๆพูดถึงร
ไม่ใช่ว่าเพราะฝ่ายการเมืองนี่ถูกกระหน่ำอยู่เรื่อย
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
จากผู้จากผู้ดำเนินรายการสร้างจินตนาการเสียหายเลยบางทีก็มีบางทีเรื่องไม่เกิดขึ้นก็ไป
อืม
คือมันมีหลายหลายรายการนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลายช่องทางเหลือเกินใครคิดอะไรได้ก็พูดไปมันก็
อืม
ผมว่าเอาเอารอวันเวลาที่เกิดขึ้นดีกว่า
อืมบางทีอาจจะคาดการณ์ไปก่อนล่วงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าคนไหนขายตัวผมว่านะ ถ้า
ครับ
อืม
ขายขายตัวที่ว่าเป็นงูเห่าเนี่ย
อืม
ในสภาก็คงจะไม่มีที่โต๊ะอาหารให้ท่านนั่งหรอมั้งครับ
อืมค่ะ
คงรังเกียจเดียดฉันกันพอสมควร
อืม
นะครับ
ครับ เอ๊ะ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์งูเห่าเนี่ยมันมีความสำคัญกับการเมืองมากน้อยขนาดไหนครับ ท่านอดิศรฮะ
คือเรื่องการย้ายพรรค เรื่องกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
เขาให้หาพรรคสังกัดภายในสามสิบวัน
ค่ะ
หมายว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
ในเมื่อสถานการณ์ที่มันยุบไปสมมุติว่ายุบเนี่ย เขามีพรรคที่อยู่ในแนวอุดมการณ์เดียวกันเขาก็ไปได้อันนี้นะฮะ
ครับ
อย่างกรณีของรองประธานสภาก็ไปที่พรรคเป็นธรรมอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องที่ชอบนะฮะ
ครับ อืม
อุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกัน เพราะยังไงพรรคถ้าสมมติว่าพรรคกอไก่ถูกยุบพรรคกอไก่ไม่มีแล้วสสพรรคกอไก่เดิมก็มีสิทธิ์ที่จะไปที่อื่น
อืม
แต่ไม่จะไปข้ามขั้วจน จน <laughs> มันมันสังคมก็ตอบสังคมยากมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ แล้วเรื่องของท่านนายกเศรษฐานะครับ ตอนนี้เห็นว่าคุณอนุทินก็ออร่าแรงเหลือเกิน
เพราะว่า ในการแต่งตั้งคุณพิชิตเนี่ย ได้มีนักกฎหมายกฤษฎีกาได้วินิจฉัย
ครับ
พอสมควรเป็นเรื่องของสุจริตนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าจะไปกระทบกระเทือนถึง
อืม
ถึงถึงขั้นเอาออกนะฮะ
โอ
คงคงไม่ถึงข้นาดนั้น นะครับ
ไม่ถึงขั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหมครับ
ไม่ร้ายแรงหรอกครับเพราะว่า
อื ม
คำวินิจฉัยของคุณพิชิตนี่มันเป็นเรื่องคำสั่งของศาลไม่ใช่คำพิพากษา
อื
อะไรทำนองนั้นนะ
ม
ศึกษาต้องศึกษารายละเอียดในสาระ ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณพิชิตชื่นบานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องคำพิพากษา
อื
อะไรเลยนะครับเป็นแต่เพียงคำวินิจฉัยของศาลเรื่องละเมิดอำนาจศาลอะไรทำนองนั้นนะครับ
ม อื
อืม
ความผิดที่กล่าวอ้างกันกันเนี่ยมันไม่มีนะครับ
ม
ค่ะค่ะ
ทางกฤษฎีกาก็มีความเห็นแล้วสังคมเรา
อืม
อืม
เนี่ยคือคือไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจรายละเอียดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
ศึกษาที่พบผลว่าเฮ้ยตั้งคนถูกไม่ถูกอย่างไรมีคุณสมบัติหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
นะครับพวกผมยังมั่นใจว่าวันที่สิบสี่สิงหานี้ไม่น่าจะมีอะไรครับ
อื
อืม
คงคงจะผ่านไปครับ
ม
ค่ะ
ครับ
ถ้ามองเรื่องของฉากทัศน์ทางการเมือง ถ้ามองมองมองแบบนี้แล้วก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรกระเพื่อมหรือเกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีไม่มีครับ
พูดกันเรื่องนายกสำรองสำรอง
คุณพิชิตเองก็มีความรู้ด้านกฎหมายมากนะครับเป็น
อืม
ครับ
คนที่ใกล้ชิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม
ที่ที่ตั้งขึ้นไปเนี่ยก็อยากท่านนายกก็อยากได้ที่ปรึกษากฎหมายจริงๆนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เรารัฐบาลเราก็ขาดอยู่พอสมควรในในคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ถึงไป เอาท่านอาจารย์วิษณุมาช่วย อันนี้เป็นข้อข้อจำเป็นอยู่ในการแต่งตั้งแต่สุจริตท่านไม่ได้อะไรเนี่ยท่านไม่ตั้งพิชิตก็ไม่ได้ตามคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยครั้งแรกท่านจะไม่ตั้งครั้งที่สองทางกฤษฎีกาก็ดูศึกษาโดยละเอียดและให้ความเห็นก็ตั้งไป
ครับ
พอถึงเวลามีกระแสสังคมมาคุณพิชิตก็แสดงความรับผิดชอบ
อืม อืม
กับทางประชาธิปไตย ผมอยากให้บ้านเมืองมันเดินไปได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม แล้ววันที่จะปล่อยตัวคุณทักษิณล่ะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ก็ก็ก็เป็นไปตามจำคุกหนึ่งปีนะครับครบเมื่อไหร่ก็ออกเมื่อนั้นนะครับ
ครับ อืม แล้ว
เป็น
ท่าน
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ท่านจะมาเป็นที่ปรึกษาอะไรหรือว่าจะมีอิทธิพลต่อการเมืองหลังจากนี้ไหมฮะ
คือคือคุณทักษิณนี่ ต้องต้องดูภูมิหลัง
ครับ
ว่าเหตุเกิด มันต้องเอาหลัก อริยสัจสี่ไปจับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย
ค่ะ
เหตุมันเกิดจากการรัฐประหาร
ครับ อืม
การลี้ภัยครั้งนี้มันเป็นเรื่องนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งถูกรัฐประหาร ไปลี้ภัยต่างประเทศเกือบสองทศวรรษกลับมารับโทษทัน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อภัยโทษเหลือปีหนึ่งมันจะครบปีหนึ่งเมื่อครบปีหนึ่งก็จบ ทุกท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
นั่นนะผมผมยังคิดว่าท่านเองไม่น่าจะรับ โทษโทษานุโทษแม้แต่หนึ่งวินาทีเพราะว่าถูกรัฐประหารก่อการกบฏ
อืม
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่ถูกที่ถูกอย่างนี้ก็ท่านปรีดีพนมยงค์ก็กลับบ้านไม่ได้
ค่ะ
จอมพลปพิบูลสงครามก็กลับบ้านไม่ได้ นะครับจากต่างประเทศมีท่านกลับมา
ค่ะ
ก็แบบที่เห็นนี่ฮะ สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าสังคมมันแบ่งแบ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายชัดเจน ฝ่ายที่เห็นด้วยกับทักษิณกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
คือผูกใจเจ็บกันมาตลอดอย่างนี้แหละครับทางฝ่ายหนึ่งทำทางฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะ แต่เมื่อกติกาว่าครบหนึ่งปีท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนจะมาสนับสนุนหรือว่ามาเป็นที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ผมผมนี่อยู่เพื่อไทยนะ
ครับ
ผมก็นับถือท่าน ท่านทักษิณชินวัตรเปรียบเสมือนผู้ก่อตั้ง ตั้งแต่ไทยรักไทย
ครับ
มีอะไรก็ปรึกษาท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องมารับตำแหน่งอะไรหรอกครับเพราะว่าตำแหน่งที่ผ่านมามันพอแล้ว <laughs> ก็ให้ความเห็นเป็นที่เคารพนับถือสำหรับพวกผมนะครับส่วนคนไม่เห็นด้วยก็อยู่เฉยๆ
อืม
ผมไปไหว้ผมไปไปสวัสดีท่านก็เป็นเรื่อง ที่พวกเราเคารพกัน ที่เห็นความสำคัญที่ท่านได้สร้างคุณูประโยชน์ ให้แก่ชาติบ้านเมือง เช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่พูดกันอยู่นี้นะ ก็ก็ยังเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาอยู่สำหรับพวกเรา
ครับ
ท่านออกมาให้ความเห็นเป็นที่ปรึกษาบ้างผมพวกผมก็ดีใจนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหลังปล่อยตัวคุณทักษิณเนี่ย คุณทักษิณยังไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ คุณอดิศรครับ
คงคงคงท่านคงไม่รับหรอกครับ
ครับ
พอแล้ว
อืม
ค่ะ
พอแล้ว
ฉะนั้นค่ะ
ท่านเจ็ดท่านก็เจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ครับ
อืม
ผมนี่ก็เจ็ดสิบสองแล้วนะครับปีนี้
ค่ะ
อืม
แป๊บเดียว เมื่ออายุเจ็ดสิบกว่าถึงรู้ว่าร่างกายมันไม่มันไม่เหมือนตอนสี่สิบนะครับ
โอ้ครับ
ไม่เหมือนตอนห้าสิบ
อืมค่ะ
เป็นทราบผู้ดำเนินรายการใกล้ยัง
ยังฮะ ยัง
<laughs>
ยังไม่สี่สิบเลยครับ <chuckles>
เออเนี่ยแหละ
แสดงว่า
เจ็ดสิบเมื่อไหร่มันคล้ายๆว่ามันไม่ควรเป็นอะไรอ่ะ
อ่
ครับ
คิดได้แต่ขาไม่เดิน
า
อืม
อืม
มันมันมันไม่ขยับกระเฉงเหมือนเดิมนะควรจะเป็นที่
ค่ะ
อ๋อ
ปรึกษาดีกว่า
ค่ะฉะ
ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านทักษิณเป็นอย่างนั้น
อืม อื
อืม
นะ
ม
ฉะนั้นเองที่เขาวิค่ะ
แต่ว่าท่านเป็นท่านเป็นคนที่มีรู้รู้เรื่องของโลกาภิวัตน์ไปไปทั่วโลกมาก็อยากเอาอะไรมาพูดมาอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ไม่มีข้อผิดพลาดในทางการเมืองเพราะห่างจากบ้านเมืองไปสิบเจ็ดปีเนี่ย ลึกๆแล้วมันเป็นยังไง
อื
นะมันก็ต้องห่างจากข้อเท็จจริงบ้าง
ม อืม
ถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสุจริตสุจริตแล้วท่านก็เป็นที่ปรึกษามามาที่พรรคเพื่อไทยได้ยิ่งดีนะครับผมจะได้พวกพวกผมวันอังคารก็จะได้คุยมีที่ปรึกษากัน
อื
ค่ะ
ในการประชุมพรรคครับ
ม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดูๆแล้วเดือนสิงหาคมที่มีการวิเคราะห์กันว่าสิงหาคมจะชี้ชะตาการเมืองเกิดฉากทัศน์แบบนั้นแบบนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรอย่างอย่างเรื่องของ
ก็ ก็ก็ไม่น่ามีอะไรเจ็ดสิงหาเนี่ย
อย่างเรื่องของปรับครม.การดีดพรรคร่วมบางพรรคออก
เจ็ดสิงหามันมันมีหลายเจ็ดสิงหานะครับ
ครับ
เจ็ดสิงหาวันเสียงปืนแตก
โอ
ที่บ้านนาบัวสองห้าศูนย์แปด
้ โอ้โ
ค่ะ
เจ็ดสิงหาวันละพี
ฮ อ๋อ
นะนักกฎหมายของเราเคารพนับถือและเจ็ดสิงหาที่จะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล
อื
ก็เป็นความสำคัญในยะผมจะบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องธรรมดา
ม
ไม่เล่าร้อนไม่ร้อนแบบที่ข่าวออกมานะ
อืม
ผมก็เป็นคนที่อยู่ในเนื้อข่าวอยู่
อืม
ค่ะ
ผมชอบทำ ติ๊กต็อก ของผมผมคิดอะไรของผม
อ๋อ
ในในลักษณะที่เป็นมือถือของตัวเองเนี่ยก็มีความสุข
ครับ
แต่ว่าไม่อยากให้ซ้ำเติมมันมันมันไม่เดือดถึงขนาดนั้นหรอกครับ
อ๋
เพราะว่า
อืม
อ
ประชาชนแบ่งออกไปแล้วรัฐบาลก็ทำงานอยู่แล้วนะ ก็ลักษณะที่ทำงานในสภาก็เข้มเข้มข้นนะครับก้าวไกลเขาก็ไม่ปล่อยให้เพื่อไทยหรือรัฐบาล ไปเดินไปแบบที่ที่สว่างสว่างท่านก็เอามีอะไรที่มาแนะนำก็เป็นสิ่งที่ตรวจสอบกันผมว่ากำลังเข้าร่องเข้ารอยนะผมว่านะ
อืม
เขาเขาเขาไม่ปล่อยมือเลยนะครับก้าวไกลผมสังเกต นะ
ค่ะอย่างกระแสข่าวจะมีเรื่องปรับครมการดีดพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค
อืม
การปรับครม.เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ออกไปเอาคน พรรคอ่าค่ะ
ส่วนการปรับครม.หรือเอาพรรคนั้นพรรคนี้ออกเนี่ยผมไม่มีส่วนในหน้าที่ตรงนี้
ครับ
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องธรรมชาติถ้าอยู่กันได้แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ปรับเปลี่ยนกันไปเพียงแต่ว่าครองเสียงข้างมากได้หรือเปล่า
อืม อื
ที่ที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปครับผม
ม
อื
อืม
ม
และมองความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันยังไงบ้างครับที่จะต้องแหมบางพรรคก็
ต้องต้องเห็นใจว่าพรรคการเมืองทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาล
ครับ
นะ แม้แต่พรรคก้าวไกลเองแต่แม้เพียงเพียงแต่ท่านไม่สามารถเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลได้
ค่ะ
ทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาล นะครับเป็นแต่เพียงว่าของเราเนี่ยสามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ยมันมันมากพอสมควรแล้ว
ครับ
ถ้าเอามาโหลดมากเกินไปเนี่ยฝ่ายค้านก็จะขาดขาดคุณภาพไปจำนวนจำนวนเท่านี้มันกำลังพอดีกันนะครับกำลังพอดีกัน
อืม
อืมครับ ก็
ผมคิดว่านะ <laughs> มันเหมาะ
ครับ
แสดงว่าไม่น่าจะมีอะไรสะดุดเนาะก็ก็เดินต่อไปได้หลายๆอย่าง
สมอยู่ แต่เดินผมว่าครบสี่ปีแน่นอนครับครบสี่ปีแน่นอน
อื มครับเอ๊ะเมื่อวานเห็นท่านอดิศรแต่งกลอนนี่แต่งเรื่องอะไรให้ใครเหรอฮะ
อ๋อคุณเพลินพรมแดนรู้จักกันส่วนตัว
อ๋อครับ
ลุงลุงเพลินแล้วก็มีอดีตสสเชียงใหม่ คุณ นพคุณรักประไทยเพิ่งเสียครับ
อื
ค่ะ
ก็น่าเสียเสียดายอยู่ท่านเป็นอดีตนายอำเภอเป็นสสหลายสมัย
ม ครับ
ผมก็มีหน้าที่เขียนกลอนให้พรรคพวกลุงลุงที่เสียไปครับเสียดาย
อืม
เสียดายคุณคุณลุงเพลินพรมแดน
ครับ
ผมยังจำได้ข่าวสดสดคอขาดไปตายที่โรงพยาบาลอย่างนี้เขียนได้ยังไง
เออ
มันมันยังอยู่ในหัวใจอยู่ครับ
ครับก็เลยถือโอกาสไว้อาลัยนะฮะจริงๆ
ครับผม ครับ
คุณอดิศรก็ชอบฟังเพลงแนวๆนี้
ผมผมเป็นนักผมเป็นนักเขียนเพลง
ครับ
ผมเป็นนักแต่งเพลงตั้งแต่เข้าป่า แล้วก็ตอนเคลื่อนไหวสิบสี่ตุลาก็ดี เคลื่อนไหวตอนเสื้อแดงก็ดีเขียนประชาธิปไตยประชาชนให้คุณวันชนะ มีเพลงหลายเพลง
ค่ะ
ครับ
ความความจริงเป็นศิลปินจะดีกว่าเป็นนักการเมือง
อื ม
นักการเมืองก็ถูกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เรื่องธรรมดาครับ
ครับ ก็เอ่อถามท่านอดิศรนิดนึงครับถึงพรุ่งนี้วุฒิสภาก็จะมีการประชุมนัดแรกทั้งเรื่องของการรับ ข้อบังคับรวมถึงตั้งกรรมาธิการฮะเอ่อมุมมองของสสมองไงบ้างฮะการทำหน้าที่วุฒิสภาชุดนี้ฮะ
ผม เขาเขา ผมผมก็ไม่อยากไป ไปไปลึกกับท่านนะครับเพราะว่าคนละสภา
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องภายในว่าเมื่อจำนวนสวสองร้อยห้าสิบคนมันเหลือแค่สองร้อย
ค่ะ
กรรมาธิการที่เดิมอยู่มันมากไปไหมนะกับจำนวนสวที่มีอยู่นะครับ
อืม
ท่านอาจจะปรับเปลี่ยนถกกันก็เป็นเรื่องภายใน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่แก้ไขก็สามารถประชุมได้เพราะข้อบังคับเดิมมีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
ครับ
และก็ยังมีกฎหมายซึ่งผ่านไปจากสภาผู้แทนราษฎรหยกหยกคือกฎหมายเรื่องสองหนึ่งแสนสองหมื่นกว่าล้านที่เป็นเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ
อื
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ม ครับ
ผมว่าคิดคิดว่าเขาก็ตือรือร้นนะ
ครับ
สวชุดนี้ต้องให้โอกาสครับดูดูดูลีลาครั้งแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ถึงจะค่อยไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านครับผมให้กำลังใจครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับท่านอดิศรครับ
ครับขอให้รายการอยู่ในความนิยมนะครับตลอด
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ไปครับ
ครับสาธุครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอดิศรเพียงเกษครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ค่ะ